หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ซื้อโปรวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ เป็นเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้ายังไม่พอนะครับ ได้เบอร์ห้าขีดสองนะครับ SAIJO DENKI ชัดเจนนะครับ มีบัตรรับประกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ อันนี้เป็นห้องส่วนตัวของผมนะครับ อ่ะ วันนี้ เอ่อ ซื้อมาตั้งนานนะยังไม่ติดแอร์สักทีนะครับ ก็ได้เลิกติดแอร์สักทีนะครับ ก็แอร์ตัวนี้นะเป็น SAIJO DENKI นะครับ ใน Shopee นั้นผมซื้อมาราคาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะรวมค่าส่งแล้วนะครับ โอ้โห ตกใจกล่องมากเลยนะครับนึกว่ามันจะเล็กๆนะ อันนี้เป็นแอร์แขวนนะครับ
Yes.
จะไปแขวนอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ พอดีเหตุผลที่ผมต้องใช้จำเป็นต้องใช้แอร์แขวนก็เพราะว่าห้องผมนะมันเคยมีประวัติน้ำรั่วมาจากห้องด้านบนนะครับ แล้วทำให้แอร์ที่ติดผนังนะครับ มันโดนน้ำนะครับ เลยปัจจัยก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้แอร์แขวนนะครับ มันก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ในเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องมาสู้กันนะฮะ
Yes.
ก็เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องของเจ้าตัวนี้กันดูนะครับ ว่าข้างในนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นน้ำยา อาร์ สามสอง ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ SAIJO DENKI นะ ผลิตในไทยแน่นอนนะ นะครับ นี่ภาษาไทยมาเต็มเลยนะ น้ำยาเป็น อาร์ สามสอง เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดข้างในกันอีกทีนึงนะครับ อ่านะ เดี๋ยวเราดูนะครับ ลักษณะของเขานะครับ ภายนอกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะภายนอกของเขานะครับ ดูภาพไปเรื่อยๆเนาะ ถือว่าตัวใหญ่เลยนะครับ เนี่ยดูเต็ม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 ตาของเขานะครับ ใหญ่มากนะฮะ SAIJO DENKI นะครับ ยี่ห้อสวยงามนะครับ ผู้ดูก็ดูดีนะ ดูหรูหราเลยแหละ มาตรฐานดีเลยแหละ หรูหราสำคัญตัวใหญ่เนี่ยน่าจะเย็นมากเลยนะครับ เรามาดูนี่สิ่งที่เราจะต้องดูทุกครั้งเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ประสิทธิภาพนะครับ เป็นเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้ายังไม่พอนะครับ ได้เบอร์ห้าขีดสอง ก็แสดงว่าของเขาประหยัดมากครับ ขนาดใหญ่ขนาดนี้กินไฟแค่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย กว่าๆต่อปี นี่ถือว่าไม่ไม่เยอะเลยนะฮะ เพราะว่าผมไปดูหลายๆตัวแล้ว ตัวที่ไม่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์
Yes.
ตัวที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์และเป็นแอร์ติดผนังเนี่ยก็ราวๆนี้เลย อ่าวันนั้นผมไปดูอ่ะ หมื่นแปด BTU เนี่ยก็ยังกินไฟประมาณนี้นะ นี่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่า BTU เนี่ย ยังกินไฟแค่นี้เลย มาแล้ว โห จะใหญ่ไปไหนเนี่ย โอ้โหนี่ครับ โอเค ที่เป็นตัวฐานรองเนาะ
Yes.
โอเค เราดูก่อน อือหือ มา ฮึ โอ้มาแล้วครับ ตัวใหญ่ของเขาตัวคอมเพรสเซอร์นะครับใหญ่มาก นะครับ SAIJO DENKI ชัดเจนนะครับมีบัตรรับประกันนะครับ ให้ด้วยนะครับ แกะออกมา เดี๋ยวเราต้องส่งนะครับอันนี้ นะครับโอเค เนาะ ตัวใหญ่อ่ะใหญ่มากเลย นะฮะนี่เป็นพลาสติก อืม ดูกันก่อนเนาะ นี่ครับตัวสเปคต่างๆของเขา อาร์ สามสอง
Yes.
น้ำยา อาร์ สามสอง นะครับ ผลิตโดย SAIJO DENKI มีมกน้ำยาเป็น อาร์ สามสอง นะครับก็วันเดือนปีที่ผลิตก็คือ กันยาหกสามนะ ก็ ครึ่งปีกว่านะเออก็มีค้างสต็อกอยู่นิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ มันถูกอ่ะหมื่นแปดเองอะเนาะ ก็มันถูกอ่ะ <laughs> ตัวนี้แผงนะครับแผงต่างๆโอเค แผงไม่มีปัญหานะ โอเคเราดูที่แผง ห้องกันเล็กนะครับห้องนี้ คอนโด โอเคแผงเขาก็มีเอ่อตัวกัน กันอะไรไม่รู้มาให้ติดด้วยนะเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเมื่อก่อนก็จะเป็นในตัวโล่งๆเลย แต่เนี่ยมีเขาเรียกตะข่ายอะไรกันมาด้วย เนี่ยเขามีตะข่ายอะไรกันมาด้วยนะครับก็ดีนะ นะผมเจอกล่องรีโมทแล้วนะครับ
Yes.
เราจะดูกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างเอารีโมทมีอยู่แล้วนะครับเป็นรีโมทไร้สายนะครับ รีโมทนะครับมาแล้วมีฐานให้ด้วยอ่าโอเคนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวรายละเอียดของเครื่องกันดีกว่านะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับก็ อืมนะเป็นเป็นแอร์แขวนเนาะตัวค่อนข้างใหญ่นะครับอย่างที่บอกนะครับก็ มีปุ่มต่างๆ power power นะครับเราต้องอ่านคู่มือนะฮะตรงนี้ ส่วนตรงนี้มันก็คือตรงนี้ นะครับอ่าสังเกตดูด้วยนะครับให้พร้อมนะครับแล้วก็มีปุ่มว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อืมนี่ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ของเขานะครับนี่มีข้อห้ามต่างๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ เอ่อเป็นน้ำยาตัว อาร์ สามสิบสอง นะครับ อืม เป็น อาร์ สามสิบสอง ก็เป็นน้ำยาที่ ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมี ในส่วนของ เอ่อเรื่องพื้นที่ตารางเมตรนะครับ เขาจะระบุให้นะครับ อย่างค่าประสิทธิภาพ โดยประมาณนั้นก็คือห้องเล็กสุดนะครับ ที่สามารถติดตั้งได้ว่ากี่เมตรนะครับ ก็ของเราประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บี ที ยู ครับ ก็สบายอยู่แล้วนะครับ ห้องเราประมาณ ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ อันนี้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงตรงนี้ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ คู่มือนะครับ อ่านนะฮะ เราควรที่จะอ่านนะครับ โอ้โห ข้อมูลดี ดีดีนะครับ มีเยอะเลย สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมนะครับ ก็จะมารีวิวการใช้งานแล้วกัน หลังจากที่เจ้าตัวนี้ได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เมื่อคืนก็ได้มีการเทสนะครับ ลองนอนดูแล้วนะครับ ก็สรุปแล้วเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ รู้อย่างนี้ติดแอร์มาตั้งนานแล้วนะครับ มันช่วยเรื่องระบบว่าเออมันมีคนสูบบุหรี่เนาะด้านนอกอะไรประมาณนี้ทำให้ เออเราเราผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่เนาะมันก็มีอาการแพ้ก็ได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะติดแอร์นะครับ โอเคครับไม่มีการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องนอนผมที่อยู่เมืองทองธานีนะครับ ก็ ถ้าไม่ได้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็จะไม่ค่อยได้มานะครับ ผมโอเคนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นเจ้ารีโมทนะครับ เจ้ารีโมทของเจ้า Air SAIJO DENKI ตัวนี้นะครับ ขนาดย้ำอีกทีนะครับหนึ่ง ซื้อมาราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ รวมส่วนลดทุกอย่างแล้วไม่รวมค่าติดตั้งนะ ขนาด บี ที ยู คือ สองหมื่นหนึ่งพัน บี ที ยู นะครับ เจ้าตัวนี้อ่าอย่างที่บอก การประกอบงานติดของช่างของเขานะครับ ถือว่าดีดีมากเลย เนียนมากนะครับ ลองขยับแอร์แล้วไม่ร่วนแน่นอนครับนะมีการเจาะ ตัวเพดานที่เป็นคอนกรีตนะครับ ดีเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ลองขยับดูแล้วไม่มีนะครับ การ ไม่แน่นนะครับ มามีการพันสายไฟให้ผมเรียบร้อยนะครับ การต่อท่อนะครับ คอยร้อนกับคอยเย็นตรงนี้ก็ถือว่าเนียนพันดีนะครับ นี่ท่อน้ำทิ้ง ตรงนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งไหลไหลมานะครับ แล้วก็ออกซิงค์ล้างจานของผมนะครับ ซึ่งจะไม่ ไปหยดหรือว่าโดนห้องของใครนะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะ ส่วน ตัวคอมเพรสคอยร้อนนะครับ มองไม่เห็นจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ส่องไปไม่เห็นนะ ตัว <laughs> อย่างที่บอกครับ ราคาติดที่ผมติดมา สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยแถมขาอะไรให้พร้อมนะครับ เติมน้ำยาแอร์หรือว่า เดินท่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะ เพราะว่าแอร์ตัวเนี้ยเป็นแอร์ตัวที่ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยครับ ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนแน่นอนนะครับ ความ ความกว้างของกว้างของเขา ช่างแอร์มาติดสามคนเลยนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา test เจ้าเจ้าตัวเครื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยว่า
Yes.
เสียงที่เข้ามานะครับ ดังมากหรือเปล่านอนหลับหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับนะครับอ่าผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับอ่าขนาดห้องของผมนะครับ ที่เมืองทองธานีเนี่ยคือขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับอ่าปิดประตูห้องน้ำแล้วน่าจะเหลือประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในอัตราส่วนของของแอร์เขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งข้อดีของแอร์ตัวใหญ่อย่างที่บอกครับ มันจะพัดลมใหญ่นะครับทำให้เย็นเร็วนะครับผมส่วนข้อเสียคือตัวใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test กันดูเลยนะครับ ว่าเจ้า เจ้าตัวนี้นะฮะจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ คือผมเมื่อคืนผมลองแล้วนะ ระบบต่างๆใช้งานได้ครบครันครับ ไม่ได้ว่าจะเป็นโหมดที่ตั้งเวลาปิดเปิดนะครับ ผม test แล้วนะเมื่อคืนนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ เจ้าตัวรีโมทเนี่ยค่อนข้างเย็นเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเนี่ยหนาวทั้งคืนเลยนะครับขนาดเปิดแอร์พัดลมเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเย็นมากเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดกันดูเนาะเพื่อนๆ อ่าเนี่ยนะครับปึ๊บผมเปิดไปแล้วนะครับ เครื่องเขาค่อยๆทำงานนะฮะ อ่ามาแล้วนะครับเนี่ยผมเปิดสังเกตดูนะฮะยี่สิบเจ็ด องศาพัดลมเบอร์หนึ่งค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะฮะ เย็นกริบเลย อ่ะถ้าเพื่อนเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ว่าเสียงเป็นไงบ้างนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าเสียง เสียงเบาเลยแหละ ไม่ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ เลยนะฮะ ไม่ได้ยินเลยนะครับ
Yes.
นะฮะเพื่อนๆลองดูไปพร้อมๆกับผมเนาะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถานะกันดูนะครับว่ามันทำงานดีจริงไหมนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้คือถ้าเป็นปุ่มซ้ายมือเนี่ยก็คือคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ่ม power ที่เป็นพัดลมทำงานนะฮะทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มปิดเปิดแต่ตรงนี้รับสัญญาณรีโมทเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเงียบสักแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ได้ยินไหมฮะ แทบไม่ได้ยินนะฮะ ถ้าได้ยินนี่คือเสียงพัดลมเท่านั้นเองนะฮะ พัดลมของเครื่องซึ่งมันเป็นเครื่องใหญ่พัดลมก็ต้องต้องแรงเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
Yes.
อ่าโอเคนะครับ ผมมองว่าถูกใจสำหรับผมเลยเดี๋ยวนี้เป็นมิติใหม่ของการติดแอร์นะ เพื่อนๆฟังไว้นะครับ ผมซื้ออ่าเจ้าตัวนี้เป็นของ Shopee Mall ของ SAIJO DENKI นะครับ ดูคอมเพรสเซอร์นะครับ เขาบอกว่ารับประกันถึง ห้า ปี นะครับผมโอ้โหเยี่ยมมากเลย ส่วนตัวอื่นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมดูว่ารับประกันน่ะสามปีนะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะ เป็น Shopee Shopee Mall แล้วก็เป็น SAIJO DENKI Thailand นะครับก็ก็คาดหวังว่าจะไม่เคลมยากนะครับ แล้วก็ไม่พังง่ายนะ SAIJO DENKI นะครับ โอเคนะครับ เป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆที่ผมจะบอกอีกทีหนึ่งก็คือนะครับ ผมซื้อแอร์เจ้าตัวนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับ ส่วนรวมส่วนลดทุกอย่างแล้วนะครับ ใน Shopee รวมค่าส่งแล้วอะไรทุกอย่างแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ซื้อโปรวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วน ค่าติดนะครับ แบบยากๆอย่างเงี้ยนะครับ สามพันห้าร้อย บาท บวกกันไปเลยนะครับ ก็คือตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เท่านั้นเองทั้งระบบ ทุกอย่างนะครับ เดินสายท่อเทอร์อะไรรวมหมดทุกอย่างอย่างที่บอกนะครับ เจ้าตัวนี้ สามพันห้าร้อย ก็ไม่แพงเนาะ มันติดยากนะครับ สังเกตเลยลองถามช่างดูแล้วครับ ปกติเจ้าแอร์ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแอร์แขวนใหญ่ๆแบบนี้ราคาจะไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน นะ เออ ถ้ายี่ห้อดีๆไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน เลย เพราะฉะนั้นผมก็จะประหยัดเงินไปประมาณ สามพัน กว่าบาทเลยนะครับ ก็เป็นมิติใหม่อีกทีหนึ่ง เพราะบางทีเราไปซื้อแอร์หลายๆอันเนี่ย บางทีเขาอาจจะมีการบวกค่า service หรือว่าอะไรไปในค่าแอร์เลย บางทีสมมติว่าซื้อแอร์กับ คนติดตั้งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ผมไม่ได้ว่าผิดถูกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับบริการและความพึงพอใจของเรานะครับ ส่วนผมก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยวหน่อยละเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยเลือกวิธีนี้อ่าเพื่อความคุ้มค่านะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ